อ้าวแม่แพทบอกแกตีกันไม่ถูกเขาก็แซ่บแน่ออกมา
อืมมาแล้ว
แม่เขาว่าแซ่บแน่
หลายคนคงอยากกินแน่ๆ นี่
โอ้เลยกินปลาอร่อยเลยค่ะกำลัง
เนี่ยอร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะสตอค่ะ นี่อยู่ที่ไหนคะอยู่ที่ไหนคะ
นี่พี่เอพี่เอ พี่เอขา
สยามนภาวันค่ะ
ขอบมีน้ำยาสองอันเหรอคะน้ำยามีน้ำยาที่มี
ชั้นไหนคะชั้นสี่
เจ้าของร้านค่ะ
อุ้ยหุ่นนิดเดียว
อร่อยมากนี่น้ำยาปูนะคะ อร่อยมาก
อ่าน้ำยาปู
น้ำยานี่ต้องบอกด้วยมีน้ำยาพี่น้ำยาพี่เอกับน้ำยาปูใช่ไหมคะ
น้ำยาปูมีน้ำยาพี่เอ น้ำยาพี่เอสุภชัย แต่น้ำยาพี่เอสุภชัยไม่รู้ว่าแซ่บหรือเปล่า
แต่พี่เอไม่มีน้ำยา
พี่เอน้ำยาหมดแล้ว
กินน้ำยาปู
พี่เอน้ำยาหมด
น้ำยาโอ้โห
สีก่อนดูสีก่อนพอ
นี่อะไร นี่อะไร นี่อะไร
เนี่ย
ตำหมี่ใช่ไหม
ตำ
อะไรนะ
ตำแฉแหลก แฉแหลก
ตำตำแผลแหลก
ตำอะไรนะ ตำแขแหลกต้องให้ผัวฉันกินว่ะ
ฮะ
ตำแขแหลกเนี่ย
แผลหรือแผล
แฉ อะไรนะนี่อะไรนะ น้ำยาปู น้ำยาพี่เอ
โอ้ยนี่นี่น้ำยาพี่เอ
พี่เอ
น้ำยาพี่เอ
พี่เอ
ไม่มีแต่ปูใช่ไหมอร่อยไหม แล้ว
น้ำยาพี่เอ
อ่า
ไหนขอชิมน้ำไม่ดีน้ำยาพี่เออะ
อะไรเดี๋ยวอ้ำชิมน้ำยาพี่เอก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวชิมนี้อ้ำกินอ้ำชิมนี้อ้ำชิมนี้เป็นไง
น้ำยาพี่เอเป็นไงคะน้ำยาไหมคะ
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงคะโอ้ยโอ้ยโอ๊ย
เป็นไง เป็นไง
น้ำยาพี่เอ
โอ้ยต้องถามหนุ่มๆแล้วแหละ
แซ่บ
นี่อันนี้น้ำยาปูก่อน
อ่ะน้ำยาปูนะอ่ะอ่ะอ่ะ
น้ำยาปูนะคะ
เป็นไงคะ
ตัดรสชาติเป็นไงคะ ต่างกันไหม
อันไหนอันนี้
โอ
อันนี้แซ่บหรือพี่เอแซ่บคะ
้ย น้ำยาพี่เอที่ดูเขียมๆนะคะ
ดูอะไรนะ ดูอะไรนะ ดูอะไรนะ
เขียมเขียม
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 เขียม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 แปลว่าอะไรคะ
เขียมเขียมคืออะไรอ่ะ
เขียมเขียมเอา
งกอ่ะ
ดู ยังไงไม่รู้ อ่ะสามคนนี้กินไม่พูดเลย กินอะไรกันเนี่ยนะ อร่อยค่ะ อันนั้นทวีไม่ตื่นเหรอ
อะไรนะตื่นแล้วตื่นแล้วทานแล้ว
ไลฟ์ไลฟ์
เช้าไปเช้าไป
ตื่นแล้ว เช้าไปเหรอคำเสมเช้าไปเหรอสองคนนั้นเป็นแฟนกันเหรอนั่งใกล้ๆกันอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ใครใครใคร
ไลฟ์ไลฟ์
สองคนนั้นอ่ะ อ่ะโปรโมทร้านหน่อย
โปรโมทร้านค่ะ
ทำของร้านพัง อ่ะ
หุ้นอยู่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆของเรื่องของพี่เอค่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะตั้งแต่ส้มตำ
เอาหน้าเอาใหม่ห้าสี่สามสองเอาหน้าให้มันจริงใจหน่อย
อ่ะ อันนี้ไลฟ์นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไม่มีการเทคเกิดขึ้น
ไม่การที่อร่อยไหมคะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ดูจากสีปากสิคะ
อายอ่ะ
จบการถ่ายทอดสดรายหนิงปณิตารายงาน
นี่เผ็ดมากเหอะ
น้องจ๋า
สุดยอดอ่ะ
ขอผ้าหน่อยสิน้ำมันหกอ่ะ
ดูนะ ว่าทำไม
นี่คือ
อั้ม พัชราภาเขาถึงสวยขนาดนี้ เพราะคนสวยๆเขากินอย่างนี้จ้า
เพราะว่า
นานเผ็ดๆเป็นไง
หน้าตาเป็นไงไม่เผ็ดเลย
เผ็ดมากเลย
อืม
แต่ชอบกินเผ็ดอะอร่อยอะ
จบการถ่ายทอดสดเพียงเท่านี้ ใครอยากทานนะคะ มาที่สยามสแควร์วัน ชั้นสี่
สี่
ติดกับอะไรคะ
ไม่ต้อง
ใกล้ลิฟต์ค่ะใกล้ลิฟต์
ใกล้ลิฟต์ค่ะ ไม่ต้องติดกับอะไร เพราะเราจะไม่โปรโมทร้านอื่น
เราจะไม่โปรโมทร้านอื่น
โอเคนะคะ
แต่มีสองสาขานะคะ
อ่ามีสองสาขา
มีสองสาขาค่ะตำแหล
อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่
ใกล้ๆกันเลยค่ะเดินเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นั้นเองค่ะ
สยามสแควร์วันใกล้ๆกัน อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอให้กินกลางวันให้อร่อยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย
แล้วมีคนตามเยอะป่ะ มันเล่นยังไงอ่ะ
ยังไม่จบการถ่ายทอดเหรอคะ
บอกว่าดังอยู่นี่
อันนี้ ปูม้าค่ะ